ค่อยถ่าย ไออะไรวะ
เดี๋ยวร้อยนั้นให้ป้อมเดี๋ยวจอดให้
เออเออถ่าย
อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ไม่รถมันเขย่าอยู่
ๆ เลย
เพราะถ้ามันถ่ายวีดีโอ
เพราะตอนนี้รถ
ค่ะ
รถเริ่มมาแล้ว
แป้งแป้งถ่ายอ่ะรถมา
ไปได้เลย
รถมาต่อแถวแล้วเหรอ
เออพ่อขยับไปนิดนึงให้เห็นให้เห็นป้าย
ไหนสระน้ำใช่ไหม
เออเออตอนนี้มันเห็นปูนเยอะตรง
นี่ไงจุดเนี้ย
เขาตามรถตามหลังมาไม่มี
ต่อไหม
เออเยี่ยม มุมสวยมากเลย ถ่ายรูปอินเสิร์ตค่ะ
เพราะปล่อยรถไหลนะ
ไหล
ปล่อยให้ไหล
ไป
ไปลอยลงสู่ทะเล
อ้าวทีเราลงมาฝนหยุดไอ้หอกหัก
อยู่ตรงไหนไม่หยุด
นี่หยุดแล้วนี่ไง
ไม่หยุด ไม่หยุด
น้ำที่พื้นไม่มีแล้ว
บริเวณนู้นมันไม่หยุดไง
ผมหยุดจ้า
ไอ้
ไอเวน
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ โอเคเสร็จ
เนี่ย
เหียนะ
เดี๋ยวเราไอ้เมา
เนี่ยว่าจะมาถ่ายรูปไอ้บ้านน้องเห็ดตรงเนี้ย ไม่ได้ถ่ายเลย
เอ็งเห็นหาดวะ อันนั้นอันนั้น
ไอ้ห่าน
อันนี้หงส์อันนี้หรือหานหานหรือหง
สีขาวบ้านหงส์อะ
หาน อุ้ย
หาน
ห่าน
หาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยห่านห่านห่าน
หานกับหงส์ หรือว่าหานอย่างเดียววะ
เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัวเห็นป่ะมันเป็นประตูเหมือนประตูเข้าบ้านอ่ะเห็นป่ะ
ค่ะ
เออ
หน้าบ้านค่ะ
บ้านอยู่ทางเข้า
อ่ะไปไหนต่อ
ไปวัด